แรมกับ M. จาก ADATA หรือว่า XPG ของดีที่อยู่กับ iHAVECPU ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ iHAVECPU ป iHAVECPU นะครับสำหรับวันนี้ครับเราจะคุยกันเรื่องของ Memory หรือว่า RAM นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้อยู่กับผมสองอย่างเลยในท่ามกลางข้าวยากหมากแพงเนี่ยก็ธรรมดาที่ แรมจะขึ้นเนาะ XPG LANCER BLADE ครับตัว อาร์ จี บี DDR5 ก็คือตัวนี้ สามสิบสองกิกะไบต์ หกพัน เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ขึ้นเพราะอะไรก็รู้กันอยู่เนาะอาจจะเป็นเพราะว่าการต้องการ เอ ไอ ความหายากการ shortage อะไรก็ตามแต่ที่มันมีน้อยนะครับแล้วมีความต้องการเยอะเนี่ยราคาก็ขึ้นเป็นเรื่องปกติ ซึ่งผมเองก็เซ็งกันเพราะว่าทำให้คอมนั้นมันราคาสูงขึ้นโดยใช้เหตุแล้วผมก็ขายของยากขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นวันนี้ครับเรายังอยู่กับ แรมครับในมุมของ XPG ตัว LANCER BLADE นั่นเองนะครับที่ผมรีวิวไปอาจจะเป็นตัวปกตินะที่เคยไลฟ์สดไปแต่ว่าอันนี้เป็น อาร์ จี บี ขึ้นมานะครับการออกแบบ Heatsink เนี่ยเป็นแบบ low profile ข้อดีของการออกแบบที่เป็น low profile เนี่ยหรือว่าเป็นทรงเตี้ยเนี่ยทำให้ประหยัดพื้นที่ในการติดตั้งด้วยนะครับแล้วก็ลดปัญหาในการที่จะเวลาใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะชนกับ sink ลมไหมจะชนกับบล็อกชนกับนี่ชนกับนั่นไหมก็คือเป็น low profile เหมาะสำหรับเคสที่แบบขนาดเล็กหรือว่าผู้ที่ต้องการพื้นที่ในเคสที่โล่งโดยยังคงเส้นสายทางมุมเรขาคณิตที่ยังดูทันสมัยและสวยงามตามสไตล์ของ XPG นั่นเองนะครับตัวนี้เป็น LANCER BLADE อาร์ จี บี ครับที่มาพร้อมกับแถบไฟ อาร์ จี บี ที่สามารถปรับแต่งเอฟเฟกต์แสงสีได้แบบตามต้องการเนาะแต่งได้หลายแบบไม่ว่าจะเป็น Static หรือว่า Breathing หรือว่า Comet อ่ะมันดาวหางวุบขึ้นมาอย่างนี้นะครับนอกจากนี้ยังมีโหมด Music Mode ด้วยที่ไฟเนี่ยจะกระพริบตามจังหวะเพลงแล้วสุดท้ายครับรองรับการ sync ผ่านซอฟต์แวร์เป็นบอร์ดชั้นนำทุกค่ายนะครับไม่ว่าจะเป็น ASUS ASRock Gigabyte เอ็ม เอส ไอ รับหมดเลยหรือใช้ซอฟต์แวร์เนี่ย XPG ที่ชื่อว่า XPG Prime เนี่ยเพื่อสร้าง Ecosystem แสงไฟที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยแรมรุ่นนี้ใช้ชิป ไอ ซี และ พี ซี บี คุณภาพสูง ไอ ซี คือชิป พี ซี บี คือ Print Circuit Board หรือแผงวงจรเนี่ยเพื่อให้มั่นใจในความเสถียรภาพ แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับรองรับทั้งหมดเลย Intel เอ เอ็ม พี สามจุดศูนย์ เอ เอ็ม ดี X Pro ทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถ overclock เพื่อเพิ่มความเร็วได้อย่างง่ายๆ มีระบบ พี เอ็ม ไอ ซี ช่วยในการจ่ายไฟที่เสถียรและ On Die อี ซี ซี อันเนี้ยจะเป็น Error Checking นะครับเพื่อช่วยในการที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดข้อมูลแบบ Real Time ลดค่า Error ให้มันน้อยลงคือ On Die อี ซี ซี นั่นเองนะครับดังนั้นสเปคตรงนี้ครับในสเปคของ XPG ตัว LANCER BLADE ตัวนี้ความจุเนี่ยจะมีให้เลือกค่อนข้างเยอะนะครับมีทั้งแพ็คเดียวแล้วก็แพ็คคู่นะครับเป็นชุด kit อ่ะแพ็คคู่เรียกชุด kit เช่น สิบหกกิกแถวเดียว สิบหกกิกสองแถวจะเป็นสามสิบสองกิก สี่สิบแปดกิกก็จะมาจาก ยี่สิบสี่กิกสองแถวเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยที่จำหน่ายก็จะมีอีกนะครับ bus speed ตัวนี้จะเริ่มต้นที่ bus หกพัน ไปจนถึง หกพันสี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์หรือว่าบางครั้งอาจจะมีสูงกว่าเช่น bus เจ็ด พันสองร้อย bus เจ็ดพันแปดร้อย แปดพัน บางรุ่นนั่นเองนะครับ แล้วก็ค่า Cache Latency เนี่ยก็ถือว่าต่ำนะ มีหลายระดับความเร็วในการที่จะตอบสนองเช่น ซี แอล สามสิบ สามสิบสอง สี่สิบ สี่สิบแปด แรงดันไฟมาตรฐาน หนึ่งจุดสามห้า โวลต์ ไปจนถึง หนึ่งจุดสี่ โวลต์ นะครับ แล้วก็ขนาดของมันเนี่ย สี่สิบ มิลลิเมตร หรือว่า สี่ เซนนะครับ ดังนั้นเนี่ยนี่คือ RAM Low Profile ที่มี อาร์ จี บี ที่สูงเพียงแค่ สี่ เซนติเมตร สีมีเลือกสีขาวกับสีดำครับ Black and White แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราลืมไม่ได้คือตัวนี้ ADATA ตัว Legend แปดหกศูนย์ พี ซี ไอ อี Gen โฟร์ เอ็กซ์ โฟร์ เอ็ม ดอท ทู สองสองแปดศูนย์ ตรงนี้นะครับ รุ่นนี้ ห้าร้อย กิกครับ read ห้าพัน write สามพัน ราคา สองพันหกร้อยเก้าสิบ แต่ถ้าเราขยับไปรุ่น หนึ่ง เทราไบต์จะกลายเป็น read หกพัน write สี่พัน ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ ถ้า สอง เทราไบต์ครับ ก็จะ read หกพัน write ห้าพัน ราคา เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Legend เป็น Gen โฟร์ Legend ก็คือบางทีบางครั้ง Gen ไฟว์ มันแพงไป มันเร็วไป Gen โฟร์ ลำพังก็เหลือละ เพราะว่าเวลาเราโหลดเล่นเกมทีนึงเนี่ยมันก็จะ read อยู่แค่ประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย เมก per second เท่านั้นเองนะครับ มาพร้อมกับ interface มาตรฐานครับ พี ซี ไอ Gen โฟร์ เอ็กซ์ โฟร์ ที่อ่านสูงสุดเนี่ย หกพัน เมก per second แล้วก็เขียนสูงสุดเนี่ย ห้าพัน เมก per second ตรงนี้ รองรับ PlayStation ไฟว์ อย่างสมบูรณ์แบบ ผลิตออกมาเนี่ยเพื่อให้อยู่ในช่องของ พี เอส ไฟว์ ได้เป็นอย่างดีได้อย่างพอดี ด้วยขนาดที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ความเร็วในการอ่านที่เสถียรช่วยให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถขยายพื้นที่เก็บเกม และเล่นเกมระดับ Triple A ได้โดยที่ไม่มีการกระตุกแต่อย่างใดนะครับ ความเสถียรและอายุการใช้งานที่ยาวนานเนี่ยจะมาพร้อมกับระบบระบายความร้อนที่มีประสิทธิภาพ ช่วยลดอุณหภูมิขณะทำงานหนัก ใช้ชิป สาม ดี ตัว NAND Flash คุณภาพสูง ผสมกับเทคโนโลยี เอส แอล ซี Caching มี เอช บี เอ็ม นะครับ มีระบบ แอล ดี พี ซี ครับ Low Density Parity Check Code ครับ ช่วยตรวจสอบและแก้ไขข้อผิดพลาดของข้อมูลทำให้มั่นใจได้ในความปลอดภัยของไฟล์งานที่มันสำคัญ สินค้ามาพร้อมกับการรับประกันยาวนานสูงสุดถึง ห้า ปีทำให้ผู้ใช้เนี่ยมั่นใจได้ในคุณภาพ แล้วก็ความทนทานของสินค้าจากแบรนด์ ADATA ตรงนี้นะครับ ความทนทานนะครับ ที บี ดับเบิลยู สอง เทราไบต์ก็ หกร้อยสี่สิบ หนึ่ง เทราไบต์สามร้อยยี่สิบ ห้าร้อย กิกก็ หนึ่งร้อยหกสิบ อายุการใช้งานเฉลี่ยก็อยู่ที่ สอง ล้านชั่วโมงนะครับ แล้วก็ขนาดก็มาตรฐานอยู่ละ เก้าจุดห้ากรัมเองรวม heatsink ดังนั้นนี่คือกล่อง packaging ที่ออกมา ดึงมันก็จะเป็นแบบเรียบๆง่ายๆอย่างนี้แหละ เอ็ม ดอท ทู นะครับ จะให้มันอลังการงานสร้างคงไม่ได้เนาะนะครับ นี่จะมีนี่มาให้ เอ็ม ดอท ทู ก็จะมีนี่มาให้ อันนี้จะเป็นตัว controller ใช่ไหมที่เป็น cache สาม ดี controller เป็น cache มี buffer ชิปไต้หวัน ADATA ให้มา สี่ ตัว สี่ ตัวที่หนึ่งกิกมา read ห้าพัน หนึ่งพัน กิก แล้วก็จะมีตัวกาฟิน หรือว่าเป็น plate ที่เป็นกึ่งๆอลูมิเนียมให้มาด้วย ต่อไปในส่วนของ RAM นะครับ RAM เนี่ยนะครับจะเป็น LANCER BLADE ดี ดี อาร์ ไฟว์ อาร์ จี บี ที่เป็น Low Profile Heatsink เห็นไหม Heatsink นี่แบบ Low Profile อันนี้เป็น สามสิบสองกิกหกพัน อันนี้เป็น สามสิบสองกิกหกพันสี่ นี่มีเลือกสองตัว สีดำเหมือนกัน ต่างกันที่ bus speed นะครับสังเกตดูว่าเนื้อเนื้อของมันอะไอตัว อาร์ จี บี ก้อนของไฟของมันเนี่ยมันจะกินเข้าไปใน พี ซี บี แล้วเห็นไหมด้านนี้เขียนว่า XPG DDR5 อันนี้มีสเปคระบุอยู่นะครับ bus หกพันสี่ สิบหกกิก ซี แอล สามสิบหก อันนี้ก็จะเป็นแบบตัว body ของมันเนาะแต่ว่าอันนี้เขาทำมาดีนะเป็นชิ้นเดียวนะแล้วก็เป็นริ้วเนี่ยจับไปแล้วสะดุดมือเลยเพราะเขาตั้งใจทำให้มันเป็นคลื่นดังนั้นเนี่ยวันนี้ฝากไว้สองอย่างครับ RAM กับ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี ที่เป็น Gen โฟร์ พอแล้ว read ห้า หกพันเมกนี่เยอะมากแล้ว RAM ก็มา หกพันสี่ร้อย ก็สูงมากแล้วยังไม่เห็นภาพใช่ไหมมันเป็นยังไงใช่ไหมเดี๋ยวไปดูผล test กันเลยครับ ไป แรมที่ดีคือแรมที่รันตามสเปคได้ เอ็ม ดอท ทู ที่ดีคือที่รันความเร็วตามสเปคได้ และข้อดีคือไม่ต้องอัพให้มันดีขึ้นหรอกครับ แค่มัน compatible กันได้ ใช้งานร่วมกันได้ ไม่ฟงไม่ฟ้าแค่นี้โอเคแล้วนั่นเองครับ RAM XPG Lancer Blade อาร์ จี บี ราคาบอกหมดแล้ว สามสิบสองกิกหกพัน ตัวนี้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตัวนี้น่าจะมาสักเริ่มต้น ห้าร้อยกิก หนึ่งเท สองเท อะไรเงี้ย แล้ว read speed ก็ ห้าพัน ถึง หกพัน เมกสำหรับ ADATA Legend แปดหกศูนย์ ฝากไว้ด้วยสำหรับ สอง อย่างนี้และแน่นอนทั้ง สอง อย่างนี้จะไม่ถูกรีวิวอย่างเดียว จะถูกประกอบเป็นเครื่อง แล้วก็ขายด้วยที่ iHAVECPU ครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ